อันนี้คือแบรนด์ ใช่ทุกคนเราจะมาใส่เข็มกลัดกันนะคะ เพราะว่าเราใส่ไม่เป็นนั่นเอง มันต้องใส่ข้างขวาหรือข้างซ้าย หนูจำไม่ได้ ให้เราน่าจะข้างซ้าย ไม่อยู่ในโทรศัพท์อะที่หนูเคยแคปเอาไว้อะ นี่ทุกคน อันนี้คือเข็มกลัด อันนี้มันเป็นคล้ายๆที่ติดตรงปกเสื้อ มันต้องติดตรงไหนอะกลัวติดเบี้ยวอะ เราติดอันนี้ก่อนละกัน เฮ้ยมีคนมากลับกันแล้วเหรอ <laughs> ทำตัวบ่ถูก มันต้องติดฝั่งไหนอะ
อะไรอะ
ติดให้หน่อย
ติด มันติดเหน็บติดเหน็บติดเหน็บ
ติดแค่3 เม็ดเองเม็ดที่สี่มันยัดเข้ากระโปรง
โอ้ my god น้องมิชา
ล็อกกระดุมบนออกด้วย
โอ้
แล้วอันนี้ติดฝั่งซ้าย
แล้วใครวะ
แล้วอันนี้ติดฝั่งซ้าย อันนี้เอาออกแล้วก็จิ้มลงไป
โอเค
ตรงเนี้ยกด ต้องบีบ
อ่าฮะ
อ่ะลอง เก่งมาก ก็เก่ง